สวัสดีครับอยู่กับวีมู Figure อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของเล่นมารีวิวกันอีกแล้ว เย้ นี่คือตัวที่ผมรอคอยมานานมากเลยนะฮะ ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วเนี่ยแล้วเขาประกาศออกผมก็เลยรีบจองเลยนะครับ Evangelion Mark Six นั่นเองนะฮะ เย้ ได้แล้ว ใครที่เป็นแฟนคลับ Evangelion ก็น่าชอบตัวนี้กันหลายคนนะ เพราะมันเท่มากเลยนะครับ ถึงในหนังมันจะออกมา มีบทไม่เยอะก็ตามนะ แต่ว่าออกมานี่ คนชอบกันเยอะมากออกมาแย่งซีนตัวเอกกันกระจายเลยนะโอ้โห Evangelion Mark Six นั่นเองนะครับในที่สุดก็ได้มันมาแล้วทีนะ เป็น RG นั่นเองนะครับ ดีใจมากเลย โอ้โห ผมไม่ได้ต่อ RG มานานมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบกันให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีทำอ่าทำแลบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าเปิดกล่อง Evangelion Mark Six ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับไปกล่องยังคมมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนแล้วกันนะ นี่ก็มีอาวุธของเขาคือหอก แล้วก็วงแหวนบนหัวที่ทำให้บินได้นะครับ เปิดกล่องกันเลย ต่อยากไหมเนี่ย ผมไม่เคยต่อ Evangelion มาก่อนเลยนะ นี่เป็นตัวแรกนะครับ ก็อยากให้ตัวแรกเป็นตัวนี้แหละ <laughs> ตอนแรกมันก็มันออกตามตามเบอร์เลยนะฮะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ก่อนแล้ว ศูนย์ ศูนย์ นะ แล้วก็ ศูนย์ สอง อ่า แล้วก็ไป ศูนย์ แปด เพราะว่ามันออกออกตามในอนิเมะเลยออกตามคนคนที่ขับนะครับ แล้วก็ออกตัวคนสุดท้ายคือ ศูนย์ หก นั่นเองนะฮะ นี่แผงก็ไม่เยอะนะ ผมคิดว่าต่อน่าจะวันสองวันน่าเสร็จแล้วแหละ ตัวมันไม่ได้ใหญ่เหมือน เอ็ม จี ต่อนานนะฮะ แต่แค่อาจจะชิ้นส่วนเยอะหน่อย นี่คือครั้งแรกที่ต่อ อ่า Evangelion ด้วยนะครับ ก็คือโครงก็คือประหลาดเลย ไม่ไม่ไม่ได้โครงเหมือน Gundam นะฮะ โครงคือแบบ โครงเป็นคนเลยอ่ะ เออ มันเป็นคนเลยนะฮะ นี่ น่าสนใจมากครับ ผมอยากต่อมากเลยตอนนี้ ผมคันไม้คันมืออยากต่อมาก โอ้โห โอเค ข้างในยังดีนะที่เป็นที่เขาไม่มีสติกเกอร์น้ำมาให้อีกแล้ว โชคดีมากเลยฮะ สติกเกอร์น้ำนี่กูไม่ไหวจริงว่ะ โอ้วงแหวน โอ้วงแหวนสวยเนี่ย โอ้วงแหวนเป็นพลาสติกเหรอ อ๋อ วงแหวนเป็นแบบมีแท่งเสียบมาให้ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นสติกเกอร์แบบเหมือนเบเบดอะเหมือนเออสติกเกอร์แบบฉีกออกมาได้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มต่อกันเลย อ่ะทีนี้ผมก็ต่อส่วนต่างๆของตัวหุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ส่วนโครงตัวที่ยังไม่ได้ต่อนะ เดี๋ยวจะมาต่อให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จะเป็นอ่า time lapse นะครับ ก็จะเร่งเวลาหน่อยนะครับ เพราะจะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าต่ออันไหนไปแล้วบ้างนะครับ อันนี้เป็นหอกนะฮะ อันนี้คือต่อเป็นส่วนแรกเลย <laughs> ที่ต่อนะเป็นเอาปกติผมจะต่ออาวุธก่อนนะผมต่อพวก Gundam อะไรอย่างงี้นะครับมันจะได้อ่ารู้สึกว่าไม่ใช้เวลามากเกินไปนะครับ อ่า ต่อ อ่า อันนี้เป็นหอกนะฮะ แล้วก็ อ่า ต่อไปก็ที่ผมต่อจะเป็นหัวนะครับ ส่วนหัว นี่ส่วนหัวก็สวย สวยมากเลย นี่เงาเงาด้วยนะฮะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นส่วนแขนสองข้างนะครับ อ่าผมติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วฮะ ระหว่างที่รออัด รอที่จะถ่ายคลิปอัดส่วน อ่า ส่วนตัว <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นไหล่นะฮะสองข้าง อ่า เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็แล้วก็เป็นส่วนขาสองข้างนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูส่วนตัวกันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ก็ประกอบลำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ประกอบยากมากเลยนะครับ ผมเขาบอกว่าผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการประกอบส่วนนี้นะ เพราะว่าอ่าประกอบผิด ไปด้วยนะ คือลืม ต่อซี่โครงอีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็แบบ เอ้ย งงมากเลยว่า เอ้ย ซี่โครงอีกชั้นมันหายไปไหนวะ ก็คือ ก็คือต่อสลับกันอะ คืองงมากเลย ผมต้องรื้อใหม่ไปรอบหนึ่งนะฮะ ก็ อ่าลำบากอยู่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกในการต่อ Evangelion นะฮะ ก็ ปวดหัวจริงๆฮะ ถ้าจะซื้ออีกตัวนี้ก็ต้องมานั่งดูคู่มือกันใหม่ <laughs> คือกะจะซื้อให้ครบห้าตัวอยู่แล้วไง นี่เป็นตัวแรกเนอะ มันยังเหลืออีกสี่ตัว พวกแก๊งพระเอกใช่ไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบให้มันเป็นรูปเป็นร่างกันเลยดีกว่านะครับ ไป อ่ะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Evangelion Mark หก RG นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ อ่าตัดเส้นแล้วติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้พ่นเคลียร์ด้านเคลียร์เงาเข้าไป คิดว่าน่าจะพ่นเคลียร์เงามากกว่าจากที่ไปดูใน อ่าอินเทอร์เน็ตมานะครับ ตัวผมยังไม่ได้ติดวงแหวนที่หัวเขาเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวผมจะโชว์อ่าอะไรอย่างหนึ่งให้ดูนะฮะ ปกติ เอ็ม จี กับ RG เนี่ย ถ้าเป็น Gundam มันก็จะเปิดพวก cockpit ได้ก็คืออ่าห้องคนขับได้นะ Evangelion ก็เปิดได้นะครับ ก็เปิดจากข้างบนนี่ฮะ เนี่ยผมเปิดค้างไว้ละ ก็เดี๋ยวจะใส่ตัว cockpit ของของ Evangelion เข้าไปนะ มันจะเป็นแคปซูลนะครับ เหมือนในหนังนะฮะ ก็เราก็เอาแคปซูลอันอันเล็กๆเนี่ยใส่เข้าไปตรงช่องเนี่ยฮะที่มันมีรูอยู่นะครับ ก็ ใส่เข้าไปเลยนี่ฮะมันจะเหมือนเด้งๆได้ แล้วก็ น่าจะต้องเอาอะไรเขี่ยนิดนึง เอาอ่าเอาอันนี้ก็ได้อ่ะดันเข้าไป โอเคฮะน่าเข้าเข้าไปแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็ปิดนะฮะ ปิดโดยการสไลด์ อ่าปิดตรงนี้ก่อน เอาเอาตรงที่นี้ปิดก่อนนะฮะ อ่านี่ปิดเข้าไปแล้วก็เอาที่นี้สไลด์นะฮะ ได้แล้วครับ ปิดอ่าห้องห้องห้องคนขับเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Evangelion Mark หก RG นะฮะ อันนี้ก็ตัดเส้นเรียบร้อยแล้วก็อ่าติดสติ๊กเกอร์ติด decal เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่ได้พ่นเงาเท่านั้นเองนะ ก็ต้องรอให้ฝนไม่ตกก่อนถึงจะพ่นได้นะครับ อันนี้ก็ไปหาฐาน เอ็ม จี มาใส่นะผมผมไม่มีฐานของ RG ว่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อละ แล้วก็ จะบอกว่าจุดขยับดีมาก แล้วก็ตัว detail สวยมากเลยนะ อาจจะต่อยากไปหน่อยก็ผมยังไม่ชินเนี่ย ผมเพิ่งเคยต่อ Evangelion เป็นหนแรกในชีวิตเลยนะ คือตัวนี้แหละนะครับ ก็ จะบอกว่าตัวมืออาจจะหลุดง่ายนิดนึงนะต้องใช้กาวตาช้างหยอดนะไอตัวตัวอ่าที่ถืออ่าถือหอกไว้นะครับมันมันมันหลุดง่ายฮะก็ต้องใช้กาวตาช้างหยอดหน่อยนะให้มันแน่นๆนะก็อย่าไปจับมันดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนเรื่อง อ่าจุดขยับแขนขาอย่างงี้ดีมากเลยนะไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะนี่ผมขยับให้ดู แต่ต้องแบบมันก็ต้อง ต้องค่อยๆขยับเขานะไม่ใช่แบบเงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่หักเลยอ่า นี่ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับก็สั่งทางร้านอ่าร้านกันพาวิลเลจมานะก็เป็นร้านประจำที่สั่งบ่อยๆนะครับก็ใครชอบ Evangelion ก็อยากแนะนำให้ลองหามาต่อกันนะฮะตัวนี้สวยจริงๆนะครับโหอยากให้ดูให้ดูหน้าหน่อยนะผมกลัวข้างหลังเขาหลุดเพราะว่ามันไม่ใช่ฐานของเขานะครับ นี่ สวยมากสวยมากเดี๋ยวผมจะอ่าถ่ายคลิป หมายถึงว่าถ่ายแผ่นกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแบบมัน detail อะไรอย่างงี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิว Evangelion Mark หก ตัวนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะฮะก็ตัวหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็น Gundam ก่อนไปก่อนช่วงนี้นะเพราะว่าเบเบดอย่างที่ประกาศไปใน community ว่ามันส่งช้านะครับก็รอกลางเดือนเลยกว่าจะได้นะก็ก็รบกวนรอไปก่อนนะครับผมก็อยากได้แล้วเหมือนกัน <laughs> อยากได้แดนเซอร์แล้วนะฮะดูดู Gundam ไปก่อนแล้วกันหรือไม่ก็อาจจะดูผม cast เกมอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีลงบางช่วงให้ให้ดูกันนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
After you've gone, after we break up, after I'm gone, you're gonna wanna make up. You will find that you were blind to let some honey come around and change your mind. After the years we've been together through joy and through tears and all kinds of weather, you'll be blue and downhearted. You wanna be right here with me, back where you started. After I'm gone, oh, after I'm gone. And honey, you cannot forget my name, 'cause I'll be gone. I'll be gone, gone, gone. Away.